เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
ไปไหนฝั่งไหนยังไง
วันเสาร์วันเสาร์
เอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาตรงไหน
นี่เหรอ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ถ่ายรูปเข้ามาเลย
อ่ะ
ถ่ายรูป สงสัยเมื่อวานไอ้เดิมไลฟ์ก็คือไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่
ถ่ายว่าถ่าย
หมายถึงอะไรครับ
The Mask
ถ่ายตั้งนานแล้ว
นานแล้วครับอันนั้นนานแล้วครับ
ถ่ายตั้งแต่ทรงผมทรงนี้ที่เก่า
เราจะมีคันรวมเดอะแมสเปล่าอ่ะ
ไม่ทราบ
ไลฟ์สดตลอด
ไลฟ์สดเขาไม่ได้ถ่ายนั่นไลฟ์สดหมายถึงว่าเขาดูใน
เข้ามาถ่ายรูปเข้ามา
ถ่ายรูปไหม เขาถ่ายด้วยได้ปะ
ถ่ายดิ มีแต่แดดเลย
ระวังนะ
ว่าฉันไม่ได้เป็นเรื่องในตำนาน
ครับ
เขาถ่ายด้วยได้ปะ มาถือให้
ไม่เป็นไรครับขออนุญาตวางก่อนนะ ยกไปทีเดียว มา โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทำไมวันนี้เสร็จเร็วคะ
เสร็จเร็วไม่เร็ว
หรอเห็นว่ามาเข้าไปช้า
เฮ้ยสำหรับเธอดึกแค่ไหนเธอก็รอได้ สำหรับเธอแค่ไหนดึกแค่ไหนพวกเราก็รอกันได้ มาถ่ายฉันเลย โอ้นางไม่งงหรอกนะ อะไรหรอ
ชาเหนื่อยเหรอครับ เหนื่อยปะเหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหม
วันอาทิตย์ตามได้ไหมอ่ะ วันอาทิตย์ตามได้ไหมอ่ะ
วันที่ไปไหนครับ
บางนาลาย
ทำอะไร
เรียน
เขียนเพลงป้า
ไม่เจอผมหรอก
ถ้าเจออะ วันจันทร์ที่ไหนนะ
นี่นะอ๋อน้องเซ็นมาเซ็นอยู่พี่
เซ็นอะไร
น้องเซ็นมาเซ็นอยู่ เซ็น
ตัวเซ็นให้เขาเหรอ เอา
แก่ๆมูหลัดเรา
มันมีรูปอะเอาหยิบได้เปล่าวะ
วันจันทร์ fitting ที่ไหนไอ shooting ที่ไหนอะ shooting ไอ new อะไรวะ new project ที่ไหนอะ
อันนั้นไม่ได้บอกเหรอ แสดงว่าเขาไม่ให้ตาม
ที่บอกก็ไม่ให้ตามอ่ะบางนาก็ไม่ให้ตามอ่ะ
บางนาบอกออกอะ
ใช่
ตามได้สิ
ผมลงเรียนส่วนตัวแค่ลงไว้เฉย
อ๋อครับครับ
แต่รูปเข้ามานะ
แล้วอาจจะเป็นยังไงอาถืออยู่ มีปากกาเปล่าอ่ะมีปากกาเปล่าอ่ะ
ให้นางเซ็น
ให้เขาถ่ายรูปให้เสร็จก่อน
ไม่มันก็แค่กดอ่ะ ก็ชัดแล้ว
ถ่ายรูปเข้ามานะครับ
ตาย ตายเข้าไปสิ ไม่ถ่ายหรอก
อ้าวมืด
ปิดไฟด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร
แต่แสงตรงนี้อยู่
น้องบอกแสงได้เยอะ
ไม่ใช่เคยใช้กล้องไหนมันซอฟได้แต่ว่าไม่เอา
พุ่มได้อย่าง
ไปด้านหน้าไปด้านหน้า
ตรงนี้ไหมสว่างอยู่นะ
เอา ไปด้านนี้
ขอโทษนะ อ้าวไม่ทัน อ้าวตาย
ช้า ช้า
เมื่อวานเราเห็นตัวเองที่แฉได้ใช่ป่ะ
พอดู
ฝากถ่ายด้วยหน่อยนะคะถ่ายตรงหรือว่าถ่ายขยับถ่ายคู่ แนวตั้งแนวนอน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
คืออะไร
ที่แฟนคือโรงเรียนเลย ไปเป็นค่ะ โอ้หมู โดนหลบ น้องไม่ได้เขียนอะไรให้เลยนะ
ถือให้แป๊บนึงดิ เดี๋ยวนะ พี่จะขอ
ประชามีงานอีกวันที่วันไหน
ไม่ทราบ
ไม่รู้
มีงานแต่ตามไม่ได้อะ ไม่
หลังจากวันจันทร์ไม่กี่วันก็ถ่าย
จันนี้อีกไม่กี่วัน
จันทร์ที่จะถึง
แล้ว
วันนี้มุ่งหวังแต่ว่าตามได้ไหม
MV ออกมาเมื่อไหร่อ่ะ
ยังไม่ทราบ
ยังไม่มี
ชุดสีฟ้านั่นคือชุดคอนเซ็ปต์เหรอคะ
ถ่ายแบบ
ใช่แบบ
เอาแล้วถ่ายอะไรอ่ะ
ไว้รอ
พี่ชาไปถ่าย MV นี้ก็เปลี่ยนสีผม
เดี๋ยวรอดูนะครับ
พี่ชาใส่เสื้อเบอร์อะไรคะตอนนี้
เสื้อ L ครับ
พี่ชาเพลงที่ร้องเมื่อวานนะคะที่ออกรายการแต่ว่าเพื่อนๆที่ทำงานเขาก็ชมกันเต็ม ว่าร้องออกมา
ทำไมพี่กระชาร้องขึ้นเสียงสูงได้แล้วอ่ะ ทำไมร้องขึ้นเสียงสูงได้แล้วอ่ะ
ขึ้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ขึ้นเรื่องนานแล้วแต่เพลงที่ร้องมันไม่ได้ขึ้นมา
ตอนร้องตื่นเต้น
ขอบคุณครับ เดินทางดีๆนะ กลับบ้านดีๆนะเดี๋ยวผมจะกลับแล้วเหมือนกัน
วันนี้ไลฟ์ไหม Fan Talk ตี 1ตี 2ก็รอได้นะ
พักก่อน
เพิ่งไปคิดถึงเดี๋ยวไม่เจอกันนาน
ไม่นานหรอก
พี่กระชาวันนี้จะไม่มาแฟน
ไม่มาไม่มา
พี่กระชาก็นัดเจอแบบว่าแฟนคลับบ้างสิ
อะไรนะ
นัดเจอแฟนคลับอะเขาบ้างสิไม่มีงานเลยอะ
เราจะได้ทำบุญด้วยกันอีกวันไหน
งานคุณรักเนี่ย
ครูรักไม่ไปไม่ได้
ยังไม่ทราบครับ
ทำไมงานครูรักจัดวันธรรมดาลาไม่ได้ เอาเราซื้อมาเหมือนกันเลยอะ คาชากินนมหนอง
คชามีวาระไหม
น่าจะดองมาก่อน
มีน้องฝากมาให้น้อง
คชามีวาระไหม
ไม่มี
โอ้นานแล้วนะ
อะไรนะครับ
ดองกระดมได้ปะ
นานแล้วนะ
กินนม
อยากมีวาระ
หยอกหยอกล้อเล่น
พี่ชากินนมเป็นปะ
อะไรนะครับ
กินนมได้ไหม
ดื่มได้ดื่มได้
นมกับหมีไปดองกัน
ท้องเสียแน่นอน ขออนุญาต ไม่ทำแล้วเราใส่มาครบหมดแล้วครับ
shooting ไง
รอฟัง
shooting เพจ ไม่มีตารางไง
มีทุนายได้ฟังเพลงใหม่ปะ คอน
ฟังอยู่แล้วมีในนั้น
อยากฟังอะไรนะ status อะไร ในคอนจะได้ฟังไหมอะ
Status ถึกขิม
ว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ถึกทิม
ถึกขิม
ถึกทิม
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
Status ถึกขิม
โอ้ยังไม่ได้คิดไปเลย
พี่กันเขาบอกมา
พี่เพลงมีแล้วแต่ไม่ยังไม่ได้คิดด้วยว่าจะเล่น
ขอใหม่ได้ไหม
พี่กาชาไม่มีโหวตเหรอว่าอยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ต
ไม่
อ้าว
เรามีอะไรที่เราอยากโชว์อยู่แล้ว
ก็อยากบอกอยากดูบ้าง
มีเพลงที่มาสีหมอกร้องว่ะ
ใส่ชุดมาสีหมอกขึ้นคอนไหมคะ
ทำไมไม่ขอเก็บไว้ ให้
ไม่รู้เลย
รอคอนรวม
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ต้องมีใช่ไหมเห็นมีทุกซีซั่น
พี่ชาเขามีโหวตกลับไหม
แบ็คโหวต
ไม่ต้องโหวตแล้วเราจะบ้าแล้ว
นึกว่าอยู่ในบ้าน
ชาเธอไม่บอกเราอะไม่งั้นพวกเราเกณฑ์ไปโหวตเธอแล้ว
พาชาร้องสุดท้ายแล้วก็ออกกลับตกรอบก่อน อยู่แบบเดียวมาถ่ายติด
เห็นไหม
หันด้วยค่ะหันด้วยค่ะ
จมูกสวยอ่ะ
หายชัดไหมคะไม่เจอกันนานปลอบใจอะค่ะตกรอบอะค่ะ
ใช่เราอยากปลอบใจเธอ
ปลอบใจเราหน่อย
ไม่เป็นไรครับผมกำลังใจเธอ
เธอปลอบใจเราก็ได้ถ้างั้น
ปลอบใจเรื่องอะไรวะ
เราผิดหวังเราอยากเห็นเธอนาน
อยากให้ไปงานไปตั้งนานละรายการ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆ
ไปแล้วนะทุกคน
แล้วถ้าให้คะแนนพี่ชาจะให้คะแนน
ย้อนไปค่ะ
เต็มที่
ตื่นเต้นไหมอะตอนร้อง ฮะ
อะไรวะ
อะไร
อะไรวะ
ผมเหรอ
รูปนานมากแล้วอ่ะโอ้ย
จำไม่ได้
รูปนานมากแล้วพี่ชา รูปนานมาก
คงจะมีสักวัน
กระชากระชาเมื่อไหร่เธอจะไปแคนซีร้อย
ผมไม่ทราบจะ ถามเป็น Google เลย เจอกันนะทุกคน
สงกรานต์เที่ยวไหนอะ
ไม่อยากให้ไปเลยอ่ะนานๆเจอกันสักที
คุยกันก่อน
คุยกันนาน
การสวยไหม
อะไรนะ
การสวยไหม
ๆเอาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้วเล่นมุกนี้อีกแล้ว
อะไรวะ
อะไรนะเอาใหม่
ช่างมันเถอะปล่อยมันไป
การมุกกัน
สงกรานต์มีงานไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเราอย่ามีนะเราอย่ามี
เธอเล่นไหนเธอก็บอกสิเดี๋ยวไป
คำถามที่ไม่มีคำตอบ
ไม่มีไม่มี
ฮะ
เราอย่ามีนะ
แกรนหน้ากากแกรนหน้ากากอะไรนะพี่กะพี่แกรนหน้ากากอะไรนะ
ผมไม่ทราบเหมือนกันค่ะผมก็ยังไม่ชัวร์
ถามว่าพี่ชาจะมาให้เรา
ชวนคุยเลยชวนคุย
คุยช่วยคุย อย่าเพิ่งไปสิ
คุยกันก่อน
ได้ไหมไม่เจอกันนาน
คุยคุยถามถาม
แป๊บ
พี่คชาอยากคุยอะไรกับเราเปล่า
ไม่มีเลย
อยากถามอะไรไหม
โอ้ย
จะไปนั่งไหม
แล้วที่ไปอ่านที่จะมาเนี่ยวันที่เท่าไหร่
อะไรนะครับ
ที่ไปอ่านรายการจะมา
จำไม่ได้หรอกตั้งแต่ผมคราวที่
ไม่นานใช่ไหมไม่น่าจะไม่นาน
ต้นเดือน
ไม่ชัวร์ จำไม่ได้จริง
ประมาณ2 เดือนได้ป่ะ
หลังคนหล่อเนอะหลังคนหล่อ
ประมาณ2 เดือนได้ไหม
จำไม่ได้
คนหล่อเปลี่ยนสีผม
เพราะว่า
พอพ้นวันผมก็ทิ้งไปแล้วผมก็ลืมไปเลย
โอ้
เท่าไหร่กี่วัน
นานไหมจ๊ะ
ไม่นาน
กี่วัน
ยากไหมอ่ะ
เออยาก
มีต้องไปอัดอีกเปล่า
ไปนั่งคุยกันก่อน
แต่มันเพราะมากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะไปแล้ววันนี้ผม
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหาเรื่องแป๊บคุยอะไรดีอะ
ไม่รู้เกี่ยว
ขังเสี่ยวเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
กลับก่อนนะ
ใครอ่ะเป็นไรอ่ะ อ๋อ
ผมจะเที่ยวตลาดอาทิตย์นี้แล้วนะ
พี่แหม่มจะเดินทางเหรอคะ
ถ่ายรูปลงกันไหมนะ
พี่แหม่มกลับบ้าน
ถ่ายรูปลงกันดิ
พี่แหม่มกลับไปเลยพวกเดี๋ยวพวกหนูดูแลให้
พี่แหม่มจะไปเที่ยวเหรอคะ
พี่มานี่ดีกว่าดูง่ายกว่า
โอ้ย
ไม่ผ่านค่ะ
ได้
ไม่ผ่านพี่แหม่มไม่ผ่านพี่แหม่มพี่แหม่มบอกไม่ผ่าน
พี่แหม่มเป็นไงคะ ธรรมดา
พี่แหม่มบอกไม่ผ่าน
ธรรมดาเหรอ นี่
ไม่ผ่านก็ได้นะผมจะได้เปลี่ยนทรงนะ
ใช้กระแส
กระชาเอ้ยใจคนมาบ้างเออ
เดี๋ยวหัวก็หัวผม มันควรเป็นสิทธิ์ของผมเว้ยผมเกิดมาครั้งนี้ผมไม่รู้ผมจะเกิดชาติหน้าหรือเปล่า
โอ้ย
ผมควรจะได้ทำ
เธอทำดีไว้เยอะเธอได้เกิดอยู่แล้ว
ทำสีลุ้งเลย
สีผู้
พี่ชาเพลงใหม่ไม่มีนางเอก MV ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มีแล้วสวยมาก
โอ้ย
เราแน่เลย
ไม่ใช่คาชา
พวกเราแน่เลย
กี่คน
เพลง MV ไม่ใช่คาชา
นี่มาบอก10 คน
จีซูเหรอ จีซูเป็นนางเอกเหรอ
แล้วมีคิวถ่ายซีรีส์ยังคะ
พี่คาชา
ถามเลย
อันนั้นไงที่อยู่กับต่องต่อง
อ๋อ
ไม่มีใครรู้
ที่อยู่ในเซลล์
พี่คาชาไปแบ็คพิงไหม
อะไรนะ
ไปดูแบ็คพิงไหม อ้าวเป็นติ่งอ่ะต้องไปดูสิ ต้องเปย์
อาชาจะไปเป็น guest ให้ปู่ป่ะ
ฮะ
ปู่มีคอนเสิร์ต
เหรอ
ทำไมวันนั้น
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่วะปุ้ย ปุ้ยอยู่ไหนวะ ปู่มี
เราจะมีคิวไปถ่ายซีรีส์หรือยังคะ
ยังไม่ชัวร์ครับมันจะเลื่อนมั้งไม่แน่ใจรอดู
นางเอกคือใคร
แสดงว่าไม่แสดงว่ากระชาไม่ไปอ่ะ ตอบไม่ได้เงี้ยแสดงว่าไม่ไป
พี่ชาจัดห้องเสร็จยัง
ไม่ ใช่ไม่ได้กลับมาเบอร์ รถมา
เปล่าเป็นห่วงเดี๋ยวโดนเทอีก
อยากเห็นคาชาขับรถเอง
ฮะ
อยากเห็นคาชาขับรถเอง
ขี้เกียจ
ทิ้งใบขับขี่ไป
สาทำไมขับขี่มาเสร็จตั้งนาน
ตอนไปเรียนก็ขับเองเปล่า
อ้าว ก็ต้องขับเองไงครับ ไม่งั้นเราจะเรียนผ่าน
อ้าว
อีนุชโดน
พี่นุชไปเรียนที่มส
เออใช่ใช่
พี่นุชหมายถึงไปเรียนที่มสทอ่ะขับรถไปเรียนเองหรือเปล่า
อ๋อไม่มีคนขับไปให้
อืม
ใช้รถ
แค่ขับตอนที่ไปเรียน
ใช้รถใครขับรถกระชาหรือว่ารถของโรงเรียน
ดัมโบ้เรื่องเดียว
กระชาดัมโบ้มาฉายแล้วนะไปดู
อะไรนะ
หนังเรื่องดัมโบ้
เขากำลังจะไปดู
ใช่แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปดูไปดูไปดู
อะไรนะ
ชาแซมจะเข้า
ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ไม่แน่อาจจะไม่ดู
สิ้นสามตอน
30
เข้าแล้ว
20
เข้าแล้วสิ้นสามตอนสิ้นสามตอน
พี่เต๋าฝากไปดูด้วย
ชวนคุยชวนคุย
ฝาก complain ด้วย ฝากคอมเมนต์ด้วย
เออโอเคเลยเหรอ
ด้วยคอมเมนต์ด้วย เอาให้หมด
คชาเมื่อไหร่เล่นหนังบ้างอ่ะอยากเห็นคชาเล่นหนัง
รอผมไม่เห็น
เต๋ามากดไลค์เราบอกเธอน่ารักพี่เต๋ายิ้มเลยอะ
คิดว่าหน้ากากม้าสีหงอกเป็นพี่กระชา
อวยเข้าไปอวยเข้าไป
ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ตาม
ภาษาเธอจะบิดนั่นทำไมมันแดง
เตะบอลไปแล้วเดี๋ยวมันแล้ว
พระสวยไหมพระที่พี่นั่นให้สวยไหมไม่รู้หรอ
ลูก
พี่คชาค่ะใครชัดค่ะ
กลับบ้าน
พ่อจือพ่อจือ
เจอกัน
เพราะว่าหลวงพ่อจือขึ้นชื่อว่าสวยมาก
นัดเจอแฟนคลับบ้าน
ไม่แปะมือจริงๆเหรอกระชา
บ๊ายบาย
เราตามไปส่งต้องบ๊ายบาย
บายบาย เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรอตรงนู้นไหมอะไปรอตรงนู้นป่ะ ไปที่รถใช่ไหม
พี่ชาขออนุญาตนะคะพอดี
รถพี่อูไปทางเดิมไหมอะพี่อูไปทางเดิมป่ะพี่อูไปทางเดิมไหมพี่อูไปทางเดิม
ตรงนี้เหมือนกัน
ลงเบ
อะไรนะ มันไลฟ์รอบภายนอก
ด้วยกัน ตรงนี้เหมือนกัน
รู้จักกันหรือไม่
กับพี่อูพี่อูน่าจะผ่านบ้านพี่
เราต้องลงไปสอง step ที่พวก
ไปส่งไหมบ๊ายบายครับ
ส่งก่อนไหม เดี๋ยวเขาต้องขึ้น เราลงไปอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยว ขึ้นผ่านทางนี้
บ๊ายบาย บาย